ล่าสุดทางคุณแพรี่ไปพบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้โพสต์นะคะ บอกว่ามีโอกาสได้พบปะกันสักทีคุณแพรรี่ ซึ่งทางคุณแพรรี่ค่ะได้ไปพบกันกับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่ารับฟังคำสอนจากรุ่นพี่คนนี้แนะนำดีมาก ขออนุญาตเด้อเพิ่นว่านะคะเนาะหลังจากนั้นค่ะพี่น้องทางคุณแพรรี่ก็ได้มารีวิวเกี่ยวกับบอสบิ๊กรีวิวว่าจังไดไปฟังคุณแพรรี่ไพวันรีวิวบอสบิ๊ก 10/10 ไปเลยมื้อนี้มีคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ไปชมคลิปคุณแพรรี่กันเลยจ้า
บอสบิ๊กตัวจริงหล่อมากไหมรีวิวหน่อย เขาไม่ได้ไปทางหล่อนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเขาเป็นผู้ชายน่ารัก เข้าใจไหม เขาไม่ได้เป็นผู้ชายหล่อเขาเป็นผู้ชายน่ารักอ่ะผู้ชายตัวเล็กน่ารัก ผิวพรรณดี เข้าใจไหม อันนี้รีวิวตามจริงเลยเท่าที่เห็นเลย เป็นผู้ชายน่ารัก friendly คุยเก่งคุยสนุก เขาไปทางนั้น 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 เขาไม่ใช่แบบผู้ชายแบบหล่อเข้มหล่อแบบไม่ใช่แบบนั้นบึกบึนไม่ใช่ เป็นผู้ชายแบบ feeling แบบตัวเล็กๆผู้ชายแบบตัวเล็กๆ friendly คุยเก่งชอบคุยชอบพูดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า ชอบพูดอันนั้นแหละคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เข้าใจไหม สำหรับดิฉันนะ จะเป็น feel นั้นออกไปเป็น feel นั้นมากกว่าออกไปทาง feel แบบ น่ารัก ดูแบบตะมุตะมิอ่ะจะให้พูดว่าไงอ่ะ <laughs> ดิฉันพูดไปแล้วเล็กพริกขี้หนูอ่ะเล็กพริกขี้หนูอ่ะเขาไปออกแนวนั้นน่ะ แบบเล็กพริกขี้หนู แต่ผิวพรรณดีมากนะผิวพรรณเขาดี ผิวพรรณเขาดีมาก ออร่าแหละ ออร่าแหละ เขาดูแลตัวเองดีเขาเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเองดี สมกับที่เขาเป็นบอสอ่ะ สมกับที่เขาเป็นบอสแหละ เขาดูแลตัวเองดีแต่งตัวแต่งอะไรเขาดูภูมิฐาน เขาดูภูมิฐานนะเขาดูมีความเป็นผู้นำอ่ะเข้าใจปะ เขาดูแบบมีความเป็นผู้นำเป็นคนแต่งตัวเป็น ดูสะอาดสะอ้าน ดูสะอาดสะอ้านดูอาบน้ำวันละหลายรอบ <laughs> เข้าใจไหม อ่ะประมาณนั้น อันนี้รีวิวตามที่เห็นตามจริงนะคะ ประมาณนั้นเขาก็ประมาณนั้น ก็ดี เพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยเจอกันแบบไม่เคยคุยไม่ได้ข้างหลังบ้านก็ไม่ได้คุยกันอะไรไม่เคยคุยอะไรกันนะคะคุยก็คุยกันนี้แหละ บางทีนางก็จะเข้ามาแซวดิฉันบ้างเวลาดิฉันไลฟ์นางก็ดูอยู่นะนางก็แซวอยู่บอกว่าเห็นดิฉันแบบชอบไปไลฟ์แบบไปตรวจบ้านทุกวัน <laughs> ชอบไลฟ์ตรวจบ้านบ่นช่างทุกวัน <laughs> นางบอกนะอันนี้ก็ถามอ้าวรู้ได้ไงนะบอกนางก็ดูอยู่ รู้ด้วยนะว่าไลฟ์บ่นช่างไลฟ์พาดูบ้านทุกวันนางบอกแล้วบอกอ้าวรู้ได้ไงอ้าวก็ดูอยู่ <laughs> นางบอกก็คุยกันเฉพาะในนี้แหละค่ะในออนไลน์นี่แหละแต่ตัวจริงไม่เคยได้คุยกันก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกเลย แต่สัมผัสได้ถึงความจริงใจ ถึงความจริงใจอ่ะความน่ารักความจริงใจ ทุกคนจริงๆช่องเขามีมูลค่านะ ช่องของเขาอะมีมูลค่านะเพราะมันเป็นช่องหาเงินหาทองของเขาเขาไม่จำเป็นต้องเอาเราไปขึ้นแล้วเอาของเราไปขายไม่จำเป็นนะเพราะของเขาเขาขายคนเดียวเขาก็ขายได้ อันนี้คือที่ดิฉันเห็นคือเขามีน้ำใจ ชวนเราไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยยังให้แบบให้เราแบบเอาของคงของขายไม่มีรังเกียจเลยฟอร์ดขอเอาสบู่ข้าวเอาอะไรเขาให้หมด เขาให้เอาขึ้นเอาอะไรหมดเลยได้หมด <coughs> แถมยัง อะไรอะ แถมยังมีบัตรอันนี้ให้อีก flash sale อะ20 บาทช่วยอยากเพราะอยากให้ฟอร์ดขายสบู่ได้อะ ให้ตั้ง200ก้อนน่ะ คูปองลดราคาเห็นปะล่ะ เห็นไหมเนี่ยคือน้ำใจคือความจริงใจที่เราสัมผัสได้ คือความจริงใจที่เราสัมผัสได้ไงปกติคนอื่นเขาจะต้องมาทำไหมล่ะ เขาจะต้องมาทำไหม มีแต่จะต้องจ่ายเงินให้เขานะไปขึ้นช่องเขานะเอาสินค้าไปปักตะกร้าช่องเขานะมีแต่จะต้องจ่ายตังค์ให้เขาอันนี้ไปขึ้นฟรี แถมเขายังแบบช่วยอีกหาวิธีช่วยเพื่อจะให้ดูแบบดึงดูดคนให้แบบมาช่วยกดสบู่กดอะไร จ่ายเลยจ่ายเงินสดเลย 4,000 บาทเมื่อวาน 4,000 บาทให้ฟอร์ดเลย เนี่ยไปละ แล้วเราจะไม่แบบ ประทับใจเขาได้ยังไงใช่ปะล่ะเราจะไม่รู้สึกประทับใจเขาได้ยังไง ใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่เคยลืมไม่ใช่ว่าเขาพูดเล่นพูดอะไรเขาไม่เคยลืมว่าเขาอยากชวนเรามาบ้านเขาก็อยากชวนเราไปจริงๆเขาก็อยากชวนเขาไม่ได้ลืมแต่ว่าบางทีเวลามันไม่ตรงกันแล้วเขาก็รู้ว่าดิฉันไม่ได้อยู่กรุงเทพมันก็หาจังหวะไม่ได้ เดี๋ยวแล้วพอดิฉันไปเที่ยวน่านไปเที่ยวนงเที่ยวน่านกลับมาจนดิฉันอยู่กรุงเทพปุ๊บนางรู้ทันทีได้ไงว่าดิฉันอยู่กรุงเทพเอ้า <laughs> ทุกคนอะนางรู้ได้ไงนางทักมาเลยวันแรกที่ดิฉันกลับมากรุงเทพแล้วมาทำงานนะอะ นางทักมาเลย ขึ้นรถยังไม่ถึง10 นาทีเลยไอ้ตาบอกผู้ใหญ่บ้านทักมาอาจารย์ ก็เลยบอกให้นางโทรกลับโทรคุยเลยว่าไงอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว 10/10 ไปเลยจ้า หลังจาก FC เห็นคลิปนี้แล้วค่ะ พี่น้องต่างเข้ามาคอมเมนต์กันบอกว่า คนหล่อดูแล้วเบื่อเร็ว คนน่ารักดูได้ตลอด เพราะว่าน่ารักไง ใช่ใช่ หนูกะว่าบ่หล่อ แต่ในสายตาข่อย ลาวน่ารักอีหลี ว่าซั่นค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณพูดดีถูกใจบิ๊ก บิ๊กนิสัยดี งานดี มีแต่คนว่าเด็กเก่ง แค่ 25 ปี มีทุกอย่างนะจ๊ะ อยากให้คุณแพรรี่ไปขึ้นเวทีกับบอสบิ๊กสักครั้งค่ะ ใช่ค่ะ เป็นผู้ดีพอสมควร รู้จักที่ต่ำที่สูง รู้กาลเทศะ มารยาทดี จริงค่ะ ดูแกไม่เบื่อ น่ารักจริงๆ ค่ะบอสบิ๊ก ถูกที่สุดค่ะคุณแพรรี่ บอสบิ๊กน่ารัก คุณแพรรี่พูดได้ดีจังเลยค่ะ น่ารักจริงใจ ชอบคุณแพรรี่จัง พูดถึงบอสบิ๊กได้ดีมากๆ เทสดี ขาวสะอาด พูดได้ดีมาก ฟังแล้วชื่นใจ บอสบิ๊กเป็นคนมีน้ำใจ ถ้าใครได้สัมผัสจะรักเด็กคนนี้ คุณแพรรี่พูดถูกค่ะ บิ๊กน่ารักจริงใจกับทุกคนค่ะ ขอบคุณคุณแพรรี่ที่เอ็นดูน้องบิ๊กนะคะ น่ารักมีเสน่ห์มาก ก็บอกแล้วบิ๊กไม่ใช่คนหล่อ เขาดูดี ดูสะอาดน่ารัก มีเสน่ห์เหมือนคนอาบน้ำวันละหลายสิบรอบ แต่ไม่ใช่คนหล่อเลย เราพูดแบบไม่อวย ยังห่างไกลคำว่าหล่อเด้อ แต่เขาน่ารักจ้า นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ต FC เด้อค่ะเด้อ หลังจากมี FC ถามนะคะ ถามคุณแพรรี่ผ่านไลฟ์ค่ะ เพิ่นก็ได้รีวิวทางบอสบิ๊กให้ได้รับชมรับฟังกันค่ะ หลังจากคุณแพรรี่รีวิวบอสบิ๊กถืกใจ FC คักค่ะพี่น้อง คุณแพรรี่ไพวันรีวิวได้ดีมากๆเลยค่ะ ชอบดูคลิปของคุณแพรรี่ พูดได้ดีมากๆ นั่นแหละค่ะพี่น้อง ผู้ใดเคยเห็นเคยรับชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตจริงแน่ค่ะ อยู่ขอบหน้าเวทีสามารถคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ